สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเช็คสุขภาพแบตเตอรี่ของ iPad เรานะครับ โดยผมจะใช้เป็นตัว Windows นะครับในการเช็คนะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มานะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใครใช้ Mac ก็เลือกดาวน์โหลดสำหรับ Mac ไปนะครับ ผมใช้ PC ก็จะดาวน์โหลดเป็นตัว PC นะครับปุ่มสีฟ้านะครับ ก็กดได้เลย เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างดาวน์โหลดมาให้เรานะครับ รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดไฟล์ได้เลยครับ อันนี้ก็ปิดไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ก็กด next ได้เลยนะครับ แล้วก็กดยอมรับช่องแรกครับ กด next ไปครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ next ไปเลย อันนี้ถ้าติ๊กตรงนี้ก็จะแสดงไอคอนโปรแกรมหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็แนะนำว่าให้ติ๊กไว้นะครับ ก็กด next ไปเลย แล้วก็ install ได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ใช้เวลาติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็คือถ้าติ๊กช่วงนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นได้เลย เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราได้หน้าต่างตัวโปรแกรมแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการต่อสาย USB นะครับ เข้ากับ iPad หรือว่า โทรศัพท์ของเรานะครับ หรือเป็นอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ของเครือ Apple นะครับ นี่ครับ เมื่อเราต่อสายเสร็จนะครับ ก็มันจะมี เด้งให้กดว่าจะเชื่อถืออุปกรณ์นี้ไหมครับ ใน ตัว iPad หรือโทรศัพท์เรานะครับ แล้วก็จะให้เราทำการใส่รหัสปลดล็อกนะครับ เพื่อที่จะทำการอนุญาตให้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่า MacBook ของเรานะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมนี้ก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ จะเป็นการย้ายไฟล์หรือว่า อะไรต่างๆนะครับ อัปเดต iOS หรือว่า รีอัปเดต iOS หรือว่าสั่ง restart shutdown ได้หมดเลยนะครับ ซึ่ง บางฟังก์ชันนะครับก็ จะสามารถใช้ได้ในเวอร์ชันที่เราซื้อนะครับ ก็วิธีการดูสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ ก็ให้เราสังเกตที่มุมขวาล่างนะครับ เป็นรูปแบตเตอรี่ที่กำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลย นี่ครับ สุขภาพแบตเตอรี่ของเราคือตรงนี้นะครับ ซึ่งผมลองเสียบกับ โทรศัพท์แล้วนะครับ ก็ลองเช็คดูว่า เปอร์เซ็นต์สุขภาพแบตของผมนะครับ ตอนที่เปิดดูในโทรศัพท์นะครับ มันอยู่ที่ 84 นะครับ แต่ว่าพอเรามาใช้แอปตัวนี้แล้วก็จะคลาดเคลื่อนอยู่ที่ 2 นะครับ เมื่อเสียบกับตัว มาเช็คกับในคอมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 86 นะครับ ก็คือจะต่างกันประมาณ 2% นะครับ ก็ให้ตีว่าสุขภาพแบตของ iPad เราตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 91% นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีความร้อนอะไรต่างๆนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ก็หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ